นี่ฮาว กับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดงาน นะครับ พักผ่อนหนึ่งวันครับผม ว่างก็ได้ทำงาน ตามปกติ วันนี้ก็ สิพามาเบิง รถไฟฟ้านะครับ ของน้องน้ำเงินเหมือนเดิมครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่ นี่ครับเบิ่งสภาพรอบนอกก่อน
Okay.
เดี๋ยวพาไปเพิ่งภายใน เพิ่มเติมมากว่ามีอย่างไรครับเพิ่มเติมมา มีแท่นแฮนด์ นี่ครับแท่นแฮนด์ใหม่ แล้วก็ล้อนะครับเนาะ ล้อนี่จะเป็นขอบ สิบสองครับ ยางร้อยหกสิบ สิบสอง กระบอกโชคแท่น แท่นโชค แท่นโชคใหม่ อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเจาะหูเอานะครับตัวนี้ ดูนะครับนี่ตัวนี้เจาะหูเอา นี่ครับนี่จะเจาะหู อันนี้จากโรงงานบ่มีนะครับ อันนี้เจาะหูเอา เจาะเองครับเจาะเองตาบเอง นะครับ รอกระบอก แกน แกนแผงคอตัวนี้เนี่ยจะเป็น มันจะเป็นตอนแรกมันจะเป็น สื่อม้าตัวนี้มันจะเป็นยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ด ตัวเก่านี่เป็นสามสิบครับ เขาต้องไปซื้อลูกปืนมาใหม่ครับถอยลูกปืนตัวนี้ ครับถอยลูกปืน ลูกปืนใหม่ บนเลยครับบนก็มี อันนี้มาเห็นเรื่องไหม บนก็มี นี่ถอยลูกปืนข้างใน อาจจะแนมมาเห็นเอา เอา แล้วเป็นชุดปั๊มเบรก มา ปั๊มเบรก ข้างหน้า ของ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณชุดละพัน พันสอง พันสามนะครับ มีดิด มีดิด มีปั๊ม มีสาย ครับรวมเบิด ไอ้ ไอ้นี่บ่เกี่ยวนะครับเนี่ย ตัวแท่นแฮนด์ ไอ้ตัวเบรกกำเบรกบ่เกี่ยวนะครับ อันนี้แยกขายต่างหาก อันนี้ตกประมาณชุดละประมาณ แปดหรือเก้าร้อยประมาณครับตอนนั้นนี่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นปั๊มเบรก เอาทีนี้บูทดังใน เบื้องฝั่งนี้ก็ชัด นี่ครับ บูท สีน้ำเงิน ไอ้ตัวนี้ไปกึ่งเอานะครับ ตัวนี้ สองฝั่งครับ เห็นว่าอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ไปกึ่งเอา นี่ครับ กึ่งตัวนี้ ผมใส่บ่ได้ ตัวนี้กึ่ง โอเคครับ มาเบิ่งชุดบนครับที่นี่ ตัวไหนไหม ชุดบนนี่แผงคอจะได้แปลงนะครับ นี่ครับ แผงคอตัวนี้ครับ แผงจับแฮนด์ แท่นจับแฮนด์ครับตัวนี้ จะได้แปลงกับไอตัว ไอจับ ไฟหน้าครับ ได้เปลี่ยนใหม่ ตัวแท่นจับนี่สิ จะซื้อมามันจะสูงนะครับ มันจะสูงแล้วทีนี้เขาตัดออก ตัดออกกับจอหูใหม่ ครับผม จอหูยึดใหม่ เพราะว่ากระบอก เพราะแกนคอนี่มันมีหูครับ ต้องขันน็อตตัวนี้ใส่ ลูกปืนกะ ลูกปืนแผงคอก็เป็น เจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นยี่สิบเจ็ด อันเก่ามันเป็นสามสิบ มันใหญ่ใส่บ่ได้ มันหลวม เขาก็ต้องใส่ เนี่ยชุดดิด ชุดดิด อาร์ พี เอ็ม ครับ อาร์ พี เอ็ม มีเสียงครับพวกนี้ ดิด มีเสียงหน่อยๆ ชุดดิดนี่มันคล้ายๆจักรยานไฟฟ้าของ รุ่นโกโกโร นี่ครับ นี่เป็นชุดบน นะครับ แผงคอปกติ นี่เป็นเข็มไม้ อันนี้เข็มวัดแบต แบตเตอรี่ ไฟเลี้ยวแต่ปกติ นี่ครับ มาเบิ้งชุดหลังครับที่นี่ ชุดหลังก็จะมีเพิ่มเติมมาคือตัวนี้ครับพักเท้าหลัง เท้าหลัง ตัวนี้ตกชุดละประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้สองฝั่ง นี่สองฝั่ง บูทตัวไหนที่เป็นกึ่งเอานะครับนี่บูทตัวคำ นะครับ ทีนี้ไม่เห็น บูททางในนี่ครับ ข้างในตัวนี้ครับ บูทคำเห็นมันยืนออกมาจากตัวถังรถ บูทตัวนี้ยืนออกมา นิดนึงมันสามารถเหยียบไม่ได้ครับ ครับเข้าหลัง สองฟังครับฟังหนุนกัน กึ่งครับกึ่งทั้งนั้น นี่งานกึ่งครับ แล้วก็ ดู นี่ครับ เห็นไหม อันนี้เป็น ตัวบูททางในครับ นี่กึ่งทั้งนั้นนะครับนี่ข้างใน ไอ้พวกยึดอาร์มครับสองฝั่ง กลาง แล้วข้างสองอัน นะครับ งานกึ่งครับงานลอย อันนี้จะเป็นพวก แผ่น กันน้ำเข้าไปนะครับ เป็นกันน้ำเข้าข้างใน กันไว้นิดเดียวครับไม่ได้กันนะ บ่ให้น้ำถึงสายไฟซื้อ หน่อย ปกติครับดิด มีคนก็ถามมาหลายนะครับว่า ล้อราคาเท่าใด อันนี้นะครับล้อ ล้อเบิ้งครับ เบิ้งจะเป็น สองพันวัตต์
Okay.
มาซูมอีก นี่เป็น หกสิบโวลต์สองพันวัตต์นะครับ ล้อตัวนี้ อันนี้อยู่ตกอยู่ประมาณ อันนี้ตกอยู่ประมาณ รวมยางรวมยางก็อยู่ประมาณ หกพันเจ็ดนะครับตัวนี้ โชคอันตัวโชคนี่จะประมาณพัน โชคนี่ประมาณพันพันสามนะครับโชค ตัวนี้ก็ที่ ตกไปประมาณ ห้าร้อยนะครับ นี่บางคนหลังห้าร้อย ข้างใน แล้วก็ชุดดิดนานะครับ ชวก แกนบูทนี่ก็ต้องกึ่งกันนะครับ นี่ครับแกนบูทอยู่ตรงนี้ครับกึ่งเนาะกึ่งให้มันดิดตรงกลางครับ ให้ปั๊มดิดมันอยู่ตรงกลางดิดนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับปั๊มดิดตรงกลาง นะครับไม่ครับ กึ่งมันตรงกลางครับเอาปั๊มเป็นเกณฑ์ครับ เอาปั๊มให้มันถ้าปั๊มได้ศูนย์ปุ๊บไอ้ฝั่งนี้เขาต้องมาไหลไหมครับ อืมเอาฝั่งนี้ก่อน อันนี้งานกึ่งกึ่งไม่เอา กึ่งเขากึ่งเขาไม่ กึ่งให้มันได้ตรงกลางแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งค่อย จัดการ รอนาครับรอนา เนี่ยกึ่งครับ กึ่งให้ จานดิดมันอยู่ตรงกลางปั๊มนะครับกึ่งไม้กึ่งบูทตัวนี้ครับกึ่งบูทสี บูทน้ำเงินนะครับ เบ้าบูทน้ำเงินข้างใน กึ่งครับ กึ่งมันได้ พยายามยึดให้แน่นนะครับตัวนี้ หลุดมานี่มีแตกครับหลุดมา กึ่งยินเหมือนแน่น นี่ครับล้อหน้า ล้อหน้านี่อยู่ประมาณ พัน ประมาณพันสามนะครับล้อหน้า โอ้แม็กอันนี้ อีกลายหนึ่งที่แพงกว่านี้ครับอีกลายหนึ่งอันนี้ถูก โชคก็จะประมาณโชคนี่ชุดชุดหนึ่งก็ตกไปเอ้ยสองพันสามครับโชค นะครับ ในเบื้องในครับ ครับ อันนี้จะเป็นของ เอฟ พี ที นะครับ เบื้องฝั่งนี้มีว่าชัด เอฟ พี ที หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ ครับผม นี่เป็นเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ ตัวเก่านี่ใหม่ไปแล้ว เรียบร้อยครับอันนี้จะเป็นหกสิบ หกสิบสามแอมป์นะครับตัวนี้ นี่ครับ เบรกเกอร์หน่อยครับ มันตัด มันใส่ไฟหลาย อันนี้เป็นสาย อันนี้เป็นสายลงไปหล่อธรรมดาครับ สามเส้น เนี่ยสายไฟเขาบวกลบ แต่เป็นเส้นสีดำ ครับผม <laughs> เส้นสีดำ อันนี้เป็น เส้นสีแดง อันนี้ออกมาจากแบต อันนี้สายบวกมาจากแบต แล้วมาต่อนี่มาเข้ากล้องนี่ครับ เข้ากล้องปกติครับผม ใส่เบรกเกอร์ใหญ่บ่ บ่ บ่จำเป็นต้องใส่เบรกเกอร์ใหญ่ครับ เดี๋ยวมันสิบ่ตัด อันตรายครับ ไหม้ นี่นั้นเป็นหยังมันสิตัด นี่ครับ แบตก็หกลูกตามปกติครับ เวลาขี่เขาก็เช็ครถนำครับ เวลาขี่ว่ารถร้อนรถมีปัญหาหยัง บ่แม่นมีแต่ขี่อย่างเดียวครับ ต้องเช็คนำ เช็คว่ามันอุณหภูมิ มันขึ้นสูงอุณหภูมิมันมันร้อนอิหยังมันอันใดผิดปกติสายฟงสายไฟครับ ตรวจเช็คเบิ่ง เปิดบ่ยากครับ เปิดง่ายๆ ส่วนยางหลังก็จะเป็น ยางร้อยสิบนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบเข้าสิบสองตามปกติ นี่ เราภายนอก บางคนใส่บ่บ่ต้องใส่ครับ บางคน เอาจั่งซี้เลย หน้าฝนแค่เอาใส่ครับหน้าฝน นี่ก็สิเปลี่ยนไฟท้ายข้างในก็สิเปลี่ยนใหม่ครับ ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นสิบสองโวลต์นะครับ ปกติมันสิเป็น รับได้แค่สี่สิบแปดโวลต์ อันนี้เราเพิ่มแบตใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนไฟใหม่นำครับ ตอนนี้หลอดเก่าขาดไปแล้วครับ เจ็ดสี่สิบแปดโวลต์ เปลี่ยนหลอดใหม่ครับ สิมีกล่องแปลงครับข้างใน กล่องแปลง กล่องแปลงไฟครับ นี่ครับ กล่องขาวๆข้างในครับ แปลง นะครับ ขาวๆ แปลงไฟเป็นสิบสองโวลต์นะครับ นี่ครับ ไอตัวกล้องนี่ ถามอะไรว่าราคาเท่าไหร่ ตัวกล้องนี่สิอยู่ประมาณ ถ้าพร้อมจูนก็หกพัน ตกไปประมาณหกพันสี่นะครับ หกพันสาม หกพันสี่ นี่นะครับ อันนี้ปกติครับบ่มีจูนบ่มีหยัง ประมาณหกพัน หกพันกว่าบาท ครับผม เบรกเกอร์นี่ก็ตัวละบ่กี่บาทครับ เบรกเกอร์ นะครับมีอย่างหลายครับอันนี้ก็ ปรับจูนตามปกติ นะครับ เบาะนี่ก็ปาดมาใหม่ครับเบาะ นี่ปาดเองนะครับปาดเองหยิบเอง ขออะไรวะครับ ปาดเองหยิบเองทุกอย่าง ครับผม คันนี้เน้นทำเองมากกว่าครับทุกอย่างทำเองหมดครับในนี่ ติดตั้งเองครับล้อเลอทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะกึ่งไม้ครับตัวนี้ ว่าล้อ ล้อมันยัดใส่เข้าไปได้ครับ ต้องกึ่งไหม กึ่งทางในครับ ไอ้ปัดทางในไหมครับให้มันรูมันใหญ่กว่าเดิมเราก็เอา ล้อเข้าได้นะครับกึ่งไหม ก็ประมาณนี้ครับ กึ่งไหม ขาตั้งก็ซื้อมาแล้วท่านได้ใส่ครับขาตั้งใส่ไม่ได้ ขาตั้งมันยาวครับต้องไปแปลงครับให้มันสั้นลง ทุกอย่างต้องทำให้ดีครับเพราะรถมันใส่ความเร็วสูง ต้องให้มัน balance นะครับ ที่สำคัญโดยเฉพาะ เบรกนะครับเบรก เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ มัน balance กัน นะครับ มานี่ อันนี้ก็หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก ซื้อทั้งหน้า ใส่ไม้ครับอันนี้สามร้อยกว่าบาท ประมาณสามร้อยกว่าบาท ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อืม ถ้าสนใจตัวใดก็ติดต่อสอบถาม ได้ครับ สนใจแต่งแบบใด ก็สอบถามมาได้ครับ ครับซ้ายขวา โอเคนะครับเนาะ นี่ก็ ฝากไว้ครับ กับรถไฟฟ้าแต่งไต้หวันนะครับเนาะ ฝากไว้นะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปครับว่าสิ มีของแต่งอหย่างเพิ่มนี่ก็ ลาไปก่อนครับ